เพชรพารวยสวัสดีที่สุผู้สุคนกับผม มาแล้วพี่น้องรัฐบาลไทยของอาจารย์ไก่ ของอาจารย์ไก่ บ่เขาได้พี่น้องงวดที่แล้ว หลักสิบบนล่าง มันไปอยู่หลักหน่วยผลสองนะพี่น้องเนาะ ไปอยู่หลักหน่วย ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังใดได้พี่น้องว่า แอดว่าจังได เลขของอาจารย์ไก่กับหลักสิบแม่นแม่นเป็นว่าพี่น้องมันกับ บ่เขามันไปอยู่หลักหน่วยสองเป็นหลักสิบบนล่างเนาะพี่น้องหลักสิบบนล่างนี่ตอนสองไปอยู่หลักหน่วยกันบาดนี้ ผมเคยมันได้เก้าได้สี่ ได้สองเนี่ยมันได้สอง บาทนี่ แอดว่าเอาสูตรของแอดนี่ไปจับไส้นี่เห็นบ่พี่น้องขั้นเอาจะไปจับไส้นี่ แต่ของเพื่อนเป็นหลักสิบบัดนี้ ถ้ามันจับไส้มันก็ได้แค่หก สองหกเนาะพี่น้องเนาะ สูตรแอดสูตรนี้มันแม่นมันบ่เคยหลุดนะพี่น้องนี่ มันบ่เคยหลุดเห็นบ่ หกเจ็ดแปดนี่ หกเจ็ดแปดนี่มันบ่เคยหลุด บอกว่าเอาขั้นพี่น้องเฮาไปจับใส่นี่ก็เข้าได้นี่ เนาะ ขั้นเฮาอันถึงสิเป็นของเพิ่นเป็นหลักสิบก็ยาเฮากับไปกลับคือเก่านะพี่น้องเนาะมันก็เข้าหกสองนี่ บาดนี้สูตรของแอดนี่หกกับมาเจ็ดกับมาที่พี่น้องมาทั้งหกมาทั้งเจ็ดเห็นบ่ มาทั้งหกมาทั้งเจ็ด ถ้าของอาจารย์ไก่มีสามเป็นสามนี่เข้าทั้งบนทั้งล่างหมดนี่นี่ ขั้นของอาจารย์ไก่มีสามนี่เพราะว่าของแอดมันมาทั้งหกมาทั้งเจ็ดนี่ สูตรนี้มันแม่น สูตรนี้เก่งพี่น้องรุดเนี่ย มันต้องไม่เห็นนะ มันนี่มันเรียกมันออก หกหกสอง หก สอง เพราะว่าก็ขีบแต่ว่าขีบจับใส่จับเลขเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะแค่เอามาเทียบใส่ให้ เอฟ ซี ไทย เอฟ ซี เพิ่นมัก เพราะว่าเลขเพิ่นให้มาจั่งซี้เพิ่นบ่จะจับคู่ให้ ก็เลยเอา สูตรของแอดนี่มาใส่เพราะว่าสูตรมันแม่น สูตรมันแม่นแต่บ่มาจับเลขบ่จับเลขของเพิ่น เพราะว่าเพิ่นบ่ได้บอกว่า นั่นเนาะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้บอกว่าจับใส่ให้เนี่ยเพิ่นบ่ได้ว่า บ่กล้าเนาะพี่น้อง ก็แค่เอาแตะเลขติดเลขวิ่นให้พี่น้องเฮาพิจารณาเบิ่ง เอามาตามกันมาเบิ่งกันงวดวันที่ วันที่หนึ่งตุลาได้พี่น้อง วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งตุลา สองห้า หก เจ็ด หลักสิบแม่นแม่นแต่ไม่แม่นหลุดพุด มันหลุดได้พี่น้องหลุด มันหลุด หลักสิบแม่นแม่นแต่หลุด เลขก็ไม่เขาไม่หลุดเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากัน ให้หลักสิบไปอยู่หลักหน่วยคน อืม หลักสิบบนล่าง บางหนึ่งมันบ่แม่น แก้มือใหม่ แก้มือใหม่หลักสิบแม่นๆอาจารย์ไก่ ลาวพัฒนาเพิ่นก็แม่นได้พี่น้อง ลาวพัฒนาเพิ่นก็ เข้าเด้ โอ้ อันนี้รัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอาจารย์ไก่เพิ่นมีลาวพัฒนานำ ลาวพัฒนาเพิ่นเพิ่นนั่น เมื่อวันศุกร์กับเขา ห้า หาที่พี่น้องมากบ่เลยหา ห้ากับหนึ่ง ของเพิ่นที่มีสามตัวได้พี่น้อง หลักสิบ เมื่อหนึ่งเงินสองไปอยู่หลักหน่วยก็ถือว่าพวกเขาถือว่าผิด ศูนย์ ศูนย์คือไปอยู่สูงแท้ เขียนบ่ซื้อนะพี่น้องเอา เกิดขึ้นเพราะปานบังไฟ ห้าศูนย์หนึ่ง แต่มาเบิ่งน้ำกันบาดนี้พี่น้อง สูตรน้องแอดที่ให้ว่ามันขี้เข่าบ่ ก็คืองวดวันหนึ่งหัน บอก เอฟ ซี ไปจับใส่ หกเจ็ดแปดนี่เห็นบ่ มาทั้งบนมาทั้งล่างบาดนี้งวดนี้เบิ่งมันขี้เป็นจังไดพี่น้อง เอาสีแดงคือเก่า งวดนี้เด้องวดนี้มันได้ หนึ่ง สอง สามได้ตัวนี้ได้พี่น้องได้หนึ่งสองสาม งวดนี้ งวดนี้ได้หนึ่งสองสาม อันนี้ของอาจารย์ไก่ได้พี่น้องเนี่ย ของอาจารย์ไก่ เดี๋ยวเขียนซื้อใส่น้ำก็ได้สัน เอฟ ซี จะมงง เขียนตัวหน่อย เพราะว่าเลข ฝากเลขกาฝาก รอ นี่ อันนี้เลขของแอดนี่ งวดนี้ได้หนึ่งสองสามนี่ ได้หนึ่งสองสาม ขั้นไปอันขั้นเอาของเพิ่นมาจับมันกี่เป็นของเพิ่นเป็นหลักสิบเนาะพี่น้องขั้นเอามาจับใส่ก็สิเป็นหาหนึ่งหาสองหาสามเด้ แล้วก็หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งแล้วก็หนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งสามหนึ่งสามนี่ตัดออกไปเลยพี่น้องนี่หนึ่งสามเพราะว่าเลขสิบสามมันบ่มาบ่มาอยู่แล้ว ถ้าสามหนึ่งนี่ได้ถ้าหนึ่งสามนี่มันมายากเลขสิบสามสิเลขสิบสามมายาก แล้วก็ศูนย์หนึ่งและศูนย์สองศูนย์สามนี่เนาะพี่น้องเนาะถ้ามันเฮาเอามาใส่ของเพิ่น จะมาเบิ่งน้ำกันว่า มันขี้เข่าบ่ ว่าสูตรของแอดนี่มันบ่เคยหลุดเด้อพี่น้องนี่นี่ สูตรนี่เฮ็ดจังไดต้องไม้ สามตัวนี่ต้องไม้เห็นล่ะ เห็นบ่งวดมันหนึ่งมาทั้งสอง เห็นบ่ มาทั้งหกมาทั้งเจ็ดมาทั้งบนมาทั้งล่างนี่ นี่งวดนี้ได้หนึ่งสองสามพี่น้องเฮาพิจารณาเบิ่งเด้อ เอา แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มักหามักหนึ่งกะมักศูนย์กับพิจารณาเบิ่งมีตัวดีตัวเด็ดก็หามาใส่ของอาจารย์เพิ่นได้ถ้ามีหลักหน่วยของเพิ่นเป็นหลักสิบเด้อพี่น้องเด้อ หลักสิบบนล่าง มีหลักหน่วยก็เอามาใส่ของเพิ่นได้แต่งวดมื้อนึงก็บ่เข้าดอกนะ ให้เบิ่งของเก่าไปนำนั่นบ่เข้า มันไปอยู่หลักหน่วยของเพิ่นเป็นหลักสิบ อ่ะขอบคุณขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผม ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสุขสุขคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม